ตอนนี้ประเทศข้างบ้านออกอาการไม่พอใจอย่างหนักเมื่อสหรัฐอเมริกาได้ออกมาประกาศว่าจะเตรียมส่งโบราณวัตถุล้ำค่าจำนวน2รายการกลับคืนสู่ประเทศไทยโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้เปิดเผยว่าสืบเนื่องจากพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิแทนหรือเดอะเมทแห่งสหรัฐอเมริกาได้แจ้งความประสงค์ว่าจะส่งคืนโบราณวัตถุที่เป็นประติมากรรมสำริดจำนวน2รายการที่มีหลักฐานว่าถูกนำออกจากประเทศไทยโดยผิดกฎหมายที่รู้จักกันในนาม Golden Boy และประติมากรรมรูปสตรีที่มอบหมายให้กรมศิลปากรประสานรายละเอียดขั้นตอนการรับมอบโบราณวัตถุ2รายการโดยมีผู้ได้ระบุเอาไว้ว่าตามหลักฐานทางโบราณคดีเกี่ยวกับเมืองโบราณศรีเทพพระพุทธศาสนาได้เริ่มเข้าสู่ประเทศไทยในยุคฟูนันประมาณศตวรรษที่6ถึงศตวรรษที่7ดินแดนของอาณาจักรฟูนันตั้งแต่พื้นที่ในประเทศกัมพูชาทั้งหมดรวมไปถึงภาคเหนือภาคอีสานของประเทศไทยในปัจจุบันจรดประเทศพม่ามีลักษณะวัฒนธรรมที่เมืองออกแก้วเป็นแบบผสมกันระหว่างวัฒนธรรมพื้นเมืองและวัฒนธรรมอินเดียเช่นประเพณีการบูชาภูเขาอันศักดิ์สิทธิ์และเจ้าหญิงธิดาพญานาคของชาวฟูนันที่ได้สืบทอดต่อกันมาเป็นธรรมเนียมที่กษัตริย์กัมพูชาทรงปฏิบัติส่วนลักษณะของสถาปัตยกรรมเป็นแบบวัฒนธรรมอินเดียนอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปแบบคุปตะภาพปั้นพระวิษณุสวมมาลาทรงกระบอกและภาพปั้นพระหริหระแสดงให้เห็นว่าประติมากรรมชาวฟูนันได้รับอิทธิพลมาจากทางด้านอินเดียสมัยราชวงศ์ปาลวะและราชวงศ์คุปตะทั้งศาสนาพุทธและศาสนาฮินดูมีภาษาสันสกฤตเห็นได้จากบันทึกของชาวฟูนันที่บันทึกเอาไว้คราวมีงานเฉลิมฉลองรัชกาลพระเจ้าโกนทินยาที่2และรัชกาลพระเจ้าชัยวรมันที่1ที่มีประเพณีการจัดงานต่างๆซึ่งนอกจากจะแสดงถึงอิทธิพลวัฒนธรรมอินเดียและยังปรากฏคำลงท้ายกษัตริย์ฟูนันว่าวรมันเป็นภาษาสันสกฤตที่แปลว่าผู้อยู่ใต้การอุปถัมภ์ที่ผู้อยู่ในวรรณกษัตริย์ของอินเดียนิยมใช้กันโดยสิ่งต่างๆแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลวัฒนธรรมอินเดียที่มีต่อรัฐฟูนันโดยศาสนาของอาณาจักรฟูนันศาสนาที่กษัตริย์และประชาชนในยุคนั้นนับถือมีทั้งศาสนาพุทธศาสนาพราหมณ์โดยศาสนาพุทธมีทั้งนิกายเถรวาทและมหายานส่วนศิลปะวัตถุยังหาไม่พบซึ่งอาจจะเป็นไปได้ที่รูปพระนารายณ์สวมหมวกอาจจะเป็นศิลปะยุคนี้ตัวอาณาจักรฟูนันอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์คืออำเภอศรีเทพในปัจจุบันเนื่องจากการขุดค้นได้พบเทวรูปพระนารายณ์เข็มหลักเมืองที่มีอักษรสันสกฤตจารึกอยู่ที่เป็นอักษรแบบราชวงศ์ปัลลวะในอินเดียใต้ โดยเทวรูปพระวิษณุก็เป็นของเมืองศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งปัจจุบันอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพในจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นแหล่งอารยธรรมที่สำคัญของประเทศไทยและเป็นมรดกโลกที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกที่สะท้อนให้เห็นถึงการตั้งถิ่นฐานการอยู่อาศัยของมนุษย์ที่มีมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์วัฒนธรรมทวารวดีและวัฒนธรรมขอมก่อนจะถูกทิ้งร้างด้วยสาเหตุโรคระบาดร้ายแรงหรือปัญหาภัยแล้งประการใดประการหนึ่งโดยในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 18 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 19 เป็นช่วงก่อนที่วัฒนธรรมสุโขทัยและอยุธยาจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาแทนที่ในบริเวณลุ่มแม่น้ำป่าสักและมีการพัฒนาการตั้งถิ่นฐานอยู่อาศัยอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันโดยล่าสุดนี้พิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันหรือว่าเดอะเมทได้แจ้งให้ประเทศไทยส่งผู้เชี่ยวชาญร่วมตรวจสอบโบราณวัตถุที่จะส่งคืนโดยมอบหมายให้ผู้อำนวยการสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรมศิลปากรเดินทางไปร่วมตรวจสอบในวันที่ 25 เมษายนตามเวลาท้องถิ่นที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกานอกจากนี้ยังมีการลงนามในบันทึกความเข้าใจระหว่างกรมศิลปากรและพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันหรือเดอะเมทเพื่อความร่วมมือทางวิชาการด้านพิพิธภัณฑ์โดยมีอธิบดีกรมศิลปากรและผู้อำนวยการและประธานกรรมการบริหารพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันเป็นผู้ลงนามบันทึกความเข้าใจโดยมีกงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริการ่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ซึ่งทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้เปิดเผยว่าการส่งคืนโบราณวัตถุในครั้งนี้พิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันหรือเดอะเมทจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการส่งคืนและคาดว่าจะมาถึงประเทศไทยประมาณเดือนพฤษภาคมซึ่งถือเป็นข่าวดีของประเทศไทยและชาวไทยทั้งประเทศที่จะได้รับโบราณวัตถุล้ำค่ากลับคืนสู่ประเทศไทยโดยรายละเอียดจะมีการแจ้งให้ทราบต่อไปซึ่งก่อนหน้านี้นะคะรูปปั้น Golden Boy ได้เป็นประเด็นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะว่าชาวกัมพูชาบอกว่า Golden Boy นั้นเป็นของกัมพูชาซึ่งจริงๆแล้วว่ากันว่ากัมพูชานั้นไม่มีหลักฐานอะไรเลยว่า Golden Boy นั้นเป็นของกัมพูชาโดยรูปหล่อพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 หรือที่ชาวต่างชาติเรียกกันว่า Golden Boy ที่มีมูลค่ากว่าหลายร้อยล้านบาทโดยทั่วโลกนั้นมีโบราณวัตถุจำนวนมากที่ถูกขุดค้นและซื้อขายกันอย่างไม่ถูกต้องเมื่อหลายสิบปีก่อนจนโบราณวัตถุต่างๆถูกนำออกนอกประเทศไปแสดงถึงต่างประเทศที่ปัจจุบันนี้หน่วยงานของรัฐในหลายๆประเทศก็พยายามจะทวงคืนโบราณวัตถุกลับคืนมาประเทศปลายทางซึ่งในกรณี Golden Boy ก่อนหน้านี้มี2ประเทศที่เคลมว่าเป็นเจ้าของคือไทยและกัมพูชาแต่ว่ากัมพูชานั้นไม่มีการส่งหลักฐานใดๆให้กับประเทศสหรัฐอเมริกา ส่วนประเทศไทยมีนักวิชาการ นักโบราณคดีที่ลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูล หลักฐานการขุดค้น และสามารถส่งข้อมูลให้กับทางพิพิธภัณฑ์ครบถ้วน ว่าถูกขุดพบที่ประเทศไทยจริงๆ แล้วก็มีหลักฐานต่างๆหลายชิ้น ไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เขียนโดยชาวต่างชาติที่เป็นอดีตพ่อค้าโบราณวัตถุ และมีการบันทึกการขุดค้น และระบุพิกัดเอาไว้ว่าขุดเจอที่บ้านยางอำเภอละหาร นอกจากนี้ยังมีการสอบปากคำจากชาวบ้านในพื้นที่ที่ส่วนมากเป็นคนเฒ่าคนแก่ที่ตอนขุดพบยังเป็นเด็กแต่ว่าจำเหตุการณ์ได้แม่นยำซึ่งสอดคล้องตรงกัน โดยสุดท้ายทางพิพิธภัณฑ์เดอะเม็ทก็ได้ตัดสินใจส่งกลับไทย ซึ่งเป็นประเทศที่มีหลักฐานยืนยันได้ชัดเจนที่สุดว่าเป็นประเทศที่ขุดค้นพบ Golden Boy ซึ่งในสื่อโซเชียลก็มีชาวกัมพูชาหลายคนไม่พอใจ แล้วก็ไปโวยวายว่า Golden Boy นั้นเป็นของกัมพูชาต้องส่งกลับมาที่กัมพูชา แต่ก็เอ่ยปากแบบไร้หลักฐาน เพราะฉะนั้นทางพิพิธภัณฑ์เดอะเม็ทก็เลยตัดสินใจส่งคืนให้กับประเทศไทยที่มีหลักฐานชัดเจน จนมีหลายคนนะคะเข้ามาร่วมคอมเมนต์ว่าจริงๆแล้วคนกัมพูชาก็แปลกจริงๆ หลักฐานก็ไม่มีว่าอะไร Golden Boy ถึงเป็นของกัมพูชา มีเฉพาะการโพสต์รูปแล้วก็พูดถึงเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องเลย โดยบางคนก็คอมเมนต์นะคะว่าขนาดชุดไทยเรามีหลักฐานทุกอย่าง เจ้าของก็ยังอยู่ คนไทยก็ยังใช้อยู่ ยังกล้ามาเคลมได้เลย แปลกจริงๆ ทำไมถึงไม่อายประเทศอื่นเลยด้วยซ้ำ นิสัยแบบนี้แหละ สบายก็ยังทำ เคลมยังไงก็เคลมไม่หมด บางคอมเมนต์ก็บอกว่าหลักฐานมีเยอะแยะ ตอนนี้กัมพูชาเน้นหลักฐานแล้วก็นับจากจำนวนธงที่ติดเอาไว้ตามภาพถ่าย อัปโหลดมาแบบนี้ไม่ไหวจะนับ บางคอมเมนต์บอกว่า 20 ปีระหว่างยุคบาปวนกับนครวัด สำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบุรพาทิตไม่ได้ใส่ช่วงเวลานี้เอาไว้ว่าเป็นศิลปะแบบใด และหลายๆคนนะคะก็คอมเมนต์ไปในทิศทางที่มีความคิดเห็นเดียวกัน ว่าสิ่งต่างๆที่เป็นของไทยไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมประเพณี แหล่งประวัติศาสตร์โบราณวัตถุ หรือแม้แต่โบราณสถานจะต้องมีการจดทะเบียนขึ้นมรดกโลก หรืออย่างน้อยก็ต้องมีการจดลิขสิทธิ์เพื่อป้องกันการเคลมจากประเทศเพื่อนบ้านในอนาคต